ครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ช่องพิกุลทอง ดั้มซิ่งครับ นี่มาดูวิธีเก็บหัวงาน ครับมาดูวิธีเก็บหัวงาน นะครับ ว่าเก็บหัวงานยังไง นี่เราจะไปดูวิธีเก็บหัวงานนะครับ คือแบบไถไปแล้ว ไถจะเสร็จแล้ว แล้วเก็บหัวงานเก็บตอนไหน นะครับ เราไปดูใกล้ๆครับ ครับที่เก็บหัวงาน คือให้ร่องกลางนะครับ ร่องกลางเหลือรอยไถประมาณนี้ครับ นี่ครับ ร่องไถเหลือประมาณนี้ครับ ก็มาเก็บฝั่งนี้ก่อน คือทางออกเราอยู่ฝั่งโน้นครับ ทางออกเราฝั่งโน้นคือเรามาเก็บ ข้างหลังนี้ เสร็จก่อนใช่ไหม แล้วก็ไถในร่องเล็กนี้ไป ไถในร่องเล็กนี้ไปแล้วไปเก็บหัวงานอีกฝั่งหนึ่ง เก็บเสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปนู่นนะครับ ครับเป็นวิธีการเก็บหัวงาน คือ ห้ามเก็บหัวงาน ตรงที่เราจะออกก่อนนะครับ เพราะว่า เวลาออกครับมันจะมีรอยล้อเยอะครับ มันอาจจะไถไม่เนียน เลยก็ต้องเก็บข้างหลังก่อนนะครับ ต้องเก็บหัวงานข้างหลังก่อน ไถประมาณ 3-4 รอบครับ เก็บที่ช่วงตัวรถมันไถไม่ถึงนะครับ นี่เสร็จเก็บเสร็จแล้วฝั่งนี้ก็ไถร่องที่เหลือน้อยๆครับ ฝั่งนี้ ฝั่งเมื่อกี้เก็บเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะไป ไถอีกฝั่งหนึ่งครับ ภาพอาจจะสั่นเล็กน้อยครับ เพราะว่าเราเดินนะ กล้องมีกันสั่นด้วยนะครับ อาจจะกันได้ไม่มาก นี่เราก็ไถในร่องกลางที่เราเหลือไว้ นิดเดียวนะครับ ก็ไถเข้าไป แล้วก็ไปเก็บ อีกหัวหนึ่งทางตรงทางออกนะครับ ครับ เรามาเก็บฝั่งนี้ครับ ต้องหมุนตัวรถมาทางนี้ แล้วก็เก็บรอยที่ไม่ถึงครับ ไปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าไม่ให้ จุดที่ไถไม่หมด มาเก็บหัวงานฝั่งนี้ครับ ไถปัดไปเลยนะครับ ปัดประมาณ4รอบเหมือนฝั่งโน้นเหมือนกัน พอครบ4รอบก็เอารถขึ้นได้เลยครับ ทีนี้ก็ติดตรง คูน้ำครับ อันนี้มันไม่มีรั้วครับอีกฝั่งนี้ ทำให้ง่ายครับ ครับรอบที่2ครับ คือการจะไถเสร็จแล้วก็ต้องเก็บหัวงานให้ สวยงามครับในจุดที่ช่วงรถเข้าไม่ถึง ทุกครั้งครับไม่ว่าจะไถแปรหรือ ไถพรวนก็ต้องเก็บให้ทุกครั้งครับ ถ้าไม่เก็บก็ไม่ได้ครับ เป็นว่างานไม่จบ ลูกค้าก็อาจจะ มาว่าได้ครับ ก็อีก2รอบครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ประมาณ3รอบ4รอบแล้วแต่ เรา แล้วแต่ช่วงรถว่ามันเหลือเยอะแค่ไหน ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ